นะคะ Scarlet Heart Thailand นะคะ ได้รับลิขสิทธิ์แล้วก็ดำเนินการผลิตโดย GMMTV ของเรานั่นเองและนี่คือนักแสดงจากเรื่องนี้
โอ้โห สุดยอดจริงๆอ่ะเริ่มต้นคำถามแรกที่ พี่วินก่อนเลย
คือเนาะ
ครับ
เรื่องนี้ทุกคนรู้ว่ามีความแบบยิ่งใหญ่อะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้จักแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ความตื่นเต้นของคุณความดีใจของคุณมันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันบ้างพี่วินคะ
โหตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆครับ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ถาด้วยกับโปรเจกต์เรื่องนี้นะครับว่ามันยิ่งใหญ่มากขนาดไหนครับ ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกว่านักแสดงทุกท่านเลยนะครับ พวกเราจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดครับเพื่อให้โปรเจกต์นี้มันออกมาดีมากจริงๆครับ
ค่ะ
ครับผมต่อที่ คน ที่สองก็คือน้องตูนะ
น้องตู
หลายๆคนอยากเป็นน้องตูเหลือเกินตอนนี้ <laughs> นะฮะน้องตูครับสำหรับคอนเซปต์ของ Scarlet Heart Thailand เนี่ยเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับอะไร
ก็จากที่ทุกคนเห็นจากในรูปก็ได้ค่ะ ก็ไม่น่าใช่ยุคนี้เนาะ
อ่า
ก็จะเป็น period ค่ะ เป็นเกี่ยวกับการย้อนไปในอดีตประมาณนี้ค่ะ ใช่
มีการ
ย้อนเวลากลับไปจะกลับไปช่วงไหนเดี๋ยวเราติดตามกัน
คนต่อไปนะฮะคุณเตตะวันครับ สำหรับเรื่องนี้คุณเห็นจาก production แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณเต
ไม่ต่ำกว่าพันล้านครับ
โอ้โห รายได้เหรอฮะ
ไม่คือ
พี่ดาวบอกว่าอะไรนะคะให้เตออกด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นเรื่องที่ผมว่า น่าจะ production ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยจอยแล้วนะครับแล้วก็น้องนักแสดงด้วยก็เป็นแบบจริงๆไม่เคยทำงานกับใครเลยอะไรเงี้ยใช่ป่ะใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่อง production แต่ว่าทั้งแบบทั้งเรื่อง location ทั้งเรื่อง costume ทุกอย่างต้องจัดเต็มแน่นอน
production ทาง
ใช่
ฉาก
ที่ เดี๋ยวให้วินเลือกครับ วินจะเป็นคนเลือก
เป็นคนอย่างนี้
เดี๋ยวดูกันอีกทีคนต่อไปครับณนนท์นะฮะดีใจมากได้เห็นณนนท์ครับเล่นซีรีส์อีกครั้งหนึ่งคิดถึงการแสดงของณนนท์มากนะครับ part การแสดงสำหรับเรื่องนี้คิดว่ามันยังไงฮะ
เออ
ผมคิดว่าน่าจะสนุกครับ เพราะว่าเรียกว่าอะไรอ่ะในเนี้ยผมก็เป็นคนที่ เรียกว่าอะไรก็ไม่เคยเจอกัน แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเคยร่วมงานจริง ๆ จังๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่เราสนุกกันมากๆ ในเรื่องทั้งแบบตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปหรือว่าในตอนแสดงก็ตามอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละตัวก็มีปมและ character ที่ challenge ในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
โอเคทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง
ถูกต้องอ่ะคนต่อไปครับภูวินครับ สำหรับเรื่องนี้
ติดตามผลงานพี่ฝนมาตลอดครับ ซึ่งผลงานแต่ละชิ้นของพี่ฝนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีคุณภาพมากๆครับ ก็รู้สึกอยากร่วมงานครับ
ครับผมนะครับพี่ฟอสครับ ยังไงฮะ รู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยส่วนตัวก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ผู้ใหญ่ทุกคนให้โอกาส แล้วก็จริงๆน้องๆทั้งแปดเอ้ยทั้ง7คนตรงเนี้ยคือรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็เคยร่วมงานกัน part อื่น แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่แบบว่าในเรื่องของการแสดงที่ได้มาเจอกับทุกคนนะครับ ก็รู้สึกว่าต้องเป็นบรรยากาศกองที่สนุกมากๆแน่นอน
แล้วอีกหนึ่งข้อค่ะพี่ฟอส costume เขาเตรียมเสื้อให้ไม่ครบเหรอคะ
ครับผม ของผมมันร้อนไงครับ
ในสมัยนั้นมันก็ต้องมีกันบ้างต้องรอดู คนโตโตแล้วเรื่องนี้น้องโฟโตแล้ว
แล้วว่า
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหขอบคุณยาย โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่าการพูดคนสุดท้ายนี่มันตื่นเต้นมากเลยพี่ คือแบบว่าใจผมเต้นตุบๆๆมากครับ
ถ้ารู้สึกว่าพูดยากร้องเพลงดีกว่า
ยากกว่าเดิม
ยากกว่าเดิม
ครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
คำถามคืออะไรนะครับพี่
ยังไม่ได้ยินคำถามเลยแค่รู้สึกว่าโตแล้วน้องโฟโตแล้วเรื่องนี้โตจริงไหมครับ
ยังไม่โตหรอกยังไม่โต
นะฮะก็
พี่โฟร์จากเรื่องที่พี่โฟร์ผ่านๆก็จะได้เล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมก็จะมีเพื่อนๆมีเจมีไนน์เข้ามาช่วยดูแลเราอยู่อย่างนี้นะ แต่ครั้งนี้ต้องมาประกบกับพี่ๆคนอื่นๆนี่สำหรับน้องเล็กอย่างเราเราเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง
เตรียมพร้อมยังไงครับก่อนอื่นมีหลายความรู้สึกมากเลยพี่ ทั้งตอนนี้นะรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานแบบว่ากับ โอ้มองไปก็ไอดอลมองไปก็ หล่อมองไปก็หน้าตาดีมองไปโอ้โหตาย แต่ละคนพี่เข้าใจ feel ผมไหม
เข้าใจ
พี่ผมไหมผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากกับผมที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆที่มีความสามารถทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ดีใจมากๆครับ แล้วก็แอบเครียดแอบกดดันนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นเหมือน
มันจะท้าทายมากๆครับนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ รู้ไว้เลยนะครับ เรื่องนี้ยังไงออกมาดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่และพวกเราชาว GMMTV เราตั้งใจสุดๆกับเรื่องนี้
ค่ะพี่วินพี่ตูค่ะ ย้ำให้กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตรงนี้หน่อยว่า คิดว่า Scarlet Heart Thailand เนี่ย ความน่าสนใจของมัน ที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลย มันเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ เดี๋ยวให้ตูพูดก่อนเลย
ก็ เป็นสไตล์ที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนเนาะแล้วก็ด้วยความที่ ตัวบทมันมีการทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็การันตีความสำเร็จแล้วก็ความนิยมอะค่ะ ก็คิดว่า ของไทยเราก็จะไม่แพ้แน่นอน แล้วก็ทุกคนก็จะตั้งใจเต็มที่แน่นอนค่ะ
พี่วินค่ะ
พี่วินครับฝากแฟนๆทุกคนหน่อยครับ
ครับก็อย่างที่ทุกคนบอกเลยครับว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆจริงๆครับผมแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็ผมว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันเนาะเป็นเวอร์ชันไทยที่เป็นความสะท้อนความเป็นไทยออกมานะครับ อย่างที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ซึ่งน่าติดตามมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับยังไงก็ฝากเรื่องนี้สำหรับทุกคนด้วยนะครับ
นะฮะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเชื่อว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเราอย่างแน่นอน
ถูกต้องแล้วก็ด้วยความที่เป็นเรื่องย้อนยุคเตตะวันจะฝากเป็นภาษาโบราณ ตามความถนัดของท่าน